ผมเห็นแมงปอปะ บินไปบินมาเนี่ยเห็นปะอยากกินแมงปอทอดปะมึงเคยกินแมงปอทอดปะวะ
กินหาแม่แปลงปอทอดไอ้สัตว์
เอ้ยสมัยพี่เด็กๆนะตอนนั้นยังมีแต่ทุ่งนาไงทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความไอ้เหี้ยพี่ชอบไปเอาเสื้อหมุนหมุนหมุนแล้วตบแมงปอไว้แล้วมาทอดกิน
แมงปอทอดกินได้ที่ไหนอะ
กินได้เอาไอ้เหี้ยมึงถามเด็กต่างจังหวัดไอ้พวกแมงปอเนี่ยมันกินได้กรอบอย่างกรอบเลยเว้ยแมงปอทอด
เอาก็เหี้ย มึงรู้อะไรป่ะ
ว่าไงวะ
คือตั้งแต่ที่กูเล่นเกมกับไอ้เหี้ยซีดมาคือไอ้ซีด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกว่าไอ้เหี้ยซีดเหรอวะ
เรียกว่าไอ้เหี้ยซีดเลยเพราะว่ากูเล่นกับมันอ่ะกูไม่เคยชนะเลยแล้วเวลามันไปเล่นกับมึงมึงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเหมือนกันเห็นไหมกูว่าแล้วความผิดพลาดต้องเป็นเพราะมันด้วยเพราะไอ้ซีดเพราะว่ามันเล่นกับกูกูไม่ได้ที่หนึ่งมันเล่นกับมึงมึงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราสองคนเล่นกูว่าได้ที่หนึ่งเว้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โห ใช่เพราะงั้นต้องกินแมงปอเว้ยแมงปอทอด
กินหาแม่โอเคสัตว์เขาไม่กินกันไอ้เหี้ย
มึงไม่รู้จักเด็กต่างจังหวัดไอ้เหี้ยมึงลองถามคนอีสานคนอีสานเขากินแมงปอทอดคนอีสานเลยคนอีสานกินแมงปอทอดจริง
ก็ แล้วมึงอยู่โคราชไหมเหรอ
เออนั่นแหละอีสานจ๋าเลยเว้ยแมงปอกับตั๊กแตนทอดพอจะได้เห็นใช่ไหม
ตั๊กแตนพอกินแม่
แมงปอทอดมัน
เจมก็ไม่กินกันแมงปอ
กินเขากินกันจริง
ก็เหี้ยละใครแดกแมงปอเจมน่าเกลียดด้วย มึงอย่ามาหลอกกูไอ้สัตว์
แมงปอนาไม่แมงปอนาเอ้ยมันทำลายธรรมชาตินะเขาชาวบ้านเขาแมงปอบุกอ่ะมึงเคยเห็นป่ะเทศกาลแมงปอบุกเนี่ยดูแว่นตาบูมก็จะเป็นแมลงปอ
แม่มึงเลิกพูดถึงแมงปอเลยเขาไม่กินกันเจมจริงๆใครเขากินกันอ่ะ
กินไอ้เหี้ยกูพูดจริงเนี่ยกูจะหลอกมึงทำไมเขากินแมงปอเว้ย
ไม่ มันมีพิษเจมมันมีพิษ
แมงปอไม่มีพิษ
น่าเกลียดอะไรแดกแมงปอบ้าเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บูมดูนี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยแมลงสาบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหัวแมงสาบ
บูมมึงรู้ป่ะว่าต้นกำเนิดของพวกกุ้งเนี่ยก็มาจากแมงปอนะเว้ย
ก็เหี้ยละมึงเพ้อเจ้ออะไรไอ้สัตว์
มันเป็นช่วงยุคเขาเรียกว่ายุคไง
ครีเทเชียนเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงมั่วอะไรเหี้ยแม่ ครีเทเชียนแม่ไอ้สัตว์
เอาก็คีเทเชียสมันก็เป็นยุคไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
เออมันจะมียุคไทรแอสซิกนะเนี่ย
ไม่เกี่ยวได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับแมงปอ
แมงปอกินได้ไว้คนอีสานเขากินกัน
แล้วสมัยนั้นมีคนอีสานที่ไหนล่ะไอ้สัตว์ฮะ คนอีสานแม่มึงอยู่ครีเทเชียนเหรอไอ้สัตว์
คนอีสานอยู่มานานแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่มีบันทึกเฉยๆอย่ามาเถียงกู
มึงแม่งมั่วไอ้เหี้ย
คนอีสานอยู่มานานกับพ่อมึงอีกไอ้สัตว์
Oh, I love trash. Anything dirty or dingy or dusty.
แล้วเกี่ยวอะไรกับพ่อมึง